กราบสวัสดีคนชาวราศีเมษนะคะ วันนี้มาเจอกับหมออ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองนะคะ วันนี้หมออ้อยจะมาเช็คดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่วงเดือนกันยายน 2564 นี้นะคะ หมออ้อยอาจจะทำคลิปช้าไปแต่ก็ยังทันเดือนกันยายนอยู่นะคะ เพราะว่าหมออ้อยมีธุรกิจมากมายหลายด้านหลายอย่างเลยที่จะต้องทำนะคะ หมอมีหลายอาชีพนะคะ <laughs> นะคะอย่างนี้ก็ต้อง ในช่วงเดือนที่แล้วอะไรนะ เดือนสิงหานะหมอก็ ยังไม่ครบราศีนะขาดอยู่4ราศีก็ขออภัยนะคะแต่ช่วงเดือนกันยายนนี้หมอจะมา ทบทวนให้นะคะก็คือหมอจะมา ให้ทุกราศีให้ครบทุกราศีเลยก็ได้นะคะก็คือ ทั้ง 12 ราศีนะตอนนี้ยังขาดเหลืออยู่แค่4ราศีที่หมอยังไม่ได้อัดคลิปนะหนึ่งใน4ราศีก็คือราศีเมษนะคะที่หมอจะอัดในวันนี้นะคะ โอเคค่ะก็คือหมอก็บอกว่า คลิปนี้มันเป็นความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษไม่ อาจที่จะไม่ใช่ <coughs> อาจที่จะไม่ใช่ดวงของคุณเพียงคนเดียวนะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะ ชาวราศีเมษอาจจะเข้ามาชมคลิปนี้เป็นร้อยเป็นพันก็ได้นะคะ ถ้าอะไรมันเป็นพลังงานดีพลังงานบวกก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้สร้างสรรค์ไว้เป็นพลังงานชีวิตบวกให้กับคุณแต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ไม่ดีทำให้คุณเศร้าจิตตกก็อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานแล้วก็เป็น guideline นำทางชีวิตให้กับคุณได้ดีเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับชีวิตล่วงหน้าของคุณเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในชีวิตล่วงหน้าของคุณได้นะคะชาวราศีเมษค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีเมษได้รู้ต่อเนื่องอย่างนี้เรื่อยๆนะคะแล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยได้อัดคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณได้ชมได้ฟังแบบนี้ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะชาวราศีเมษคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมออ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ POK 2355ปรากฏที่หน้าจอแล้วแบบนี้นะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้วเป็น ID เพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีเมษค่ะ มาค่ะเรามาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนกันยายน 2564 นี้ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษเป็นอย่างไรกันบ้างคะ3ใบค่ะ The Hangman นะคะ The Strength Five of Wands ขอขยาย The Hangman นะคะ ขอขยาย The Hangman ค่ะครูบาอาจารย์ค่ะความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษ <coughs> ขอ clarify the Hangman หมอจะขยายแล้วก็ clarify ทุกใบเลยนะคะ เพื่อความถูกต้องแล้วก็แม่นยำแล้วก็อ่านไพ่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ชาวราศีเมษ ทุกราศีหมอจะขยายนะคะ Hangman เป็น The Death นะคะ ขอขยาย The Strength Clarify the Strength ค่ะ Strength กับความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษค่ะ อัศวินถือไม้นะคะ Knight of Wands ขอขยาย5ไม้อีกใบค่ะ5ไม้นะคะ5ไม้คืออะไรคะครูบาอาจารย์ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษ The Chariot นะคะ โอเคค่ะ ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษคะหมอเห็นว่า ในความรักความสัมพันธ์ของคุณอันนี้ไพ่อาจสลับพลังงานกันได้นะคะ ให้คุณไปสลับพลังงานกันเองนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณทำแฟนก็แฟนทำคุณนะคะ เป็นสลับพลังงานกันได้เลยนะคะไพ่อาจที่จะสลับกันได้เนาะ The Hangman นี่มันเป็นความคิดมากค่ะ เป็นความคิดกังวลระแวงจิตตกเศร้าเสียใจคือหาทางออกยังไม่ได้นะ ยังแขวน เนี่ยยังเป็นอะไรที่คุณตัดสินใจยังไม่ได้คิดไม่ออกว่าจะหาทางออกยังไงกับความรักความสัมพันธ์แบบนี้ดี บางคนอาจจะจบแล้วนะคะ อาจจะสิ้นกับความรักครั้งนี้ไปแล้วด้วยนะคะ <coughs> หรือบางคนอาจที่จะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีการขัดแย้งมันมีปัญหากันนะคะ บางคนอาจที่จะอยู่ในความควบคุม control ของสามีหรือภรรยาไม่ได้นะคะ มันอยู่ในกฎในระเบียบเกินไปหรือเปล่านะหรือคุณเองนั่นแหละที่อยากจะควบคุมกฎระเบียบของแฟนคุณนะอยากจะให้อยู่ในกรอบในระเบียบในกฎในเกณฑ์ไม่อยากให้ออกนอกลู่นอกทางอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ทีนี้หมอเห็นไพ่ของ Clarify the Strength ออกมาเป็นไพ่ Knight of Swords Knight of Wands นะอัศวินถือไม้ บางทีคุณก็อยากที่จะไป คล้ายๆกับว่าไปขอโอกาสนะไปขอโอกาสแล้วก็พุ่งกับความรักครั้งนี้ให้มันกลับมาน่ะให้มันอยู่ใน ความรักที่มันคงที่ให้มันกลับมาแบบดั่งเดิมนะกลับมาให้มันอยู่ในความสุขความสมหวังดั่งเดิมนะคะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษหมอเห็นว่าบางคนอาจจะจบไปแล้ว บางคนอาจจะจากกันไปแล้วสิ้นไปแล้ว หรือต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแล้ว หรือจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะหรือบางคนอาจที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนไปแล้วนะคะอาจจะเป็นรักครั้งใหม่ๆเลยก็ได้ แต่หมอเห็นว่าในคนรักเก่าๆของคุณเนี่ยนะคะอาจจะเป็นสามีคุณภรรยาคุณอาจที่จะเคยแต่งงานกันมาแล้วอยู่กินกันมาแล้วด้วยนะหรือเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนนะความรักที่ยังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ หรือคนรักกับคุณไม่ได้เนี่ยคือมันมีการขัดแย้งกันมันมีการ มีปัญหากันนะคะมันมีมือที่3เข้ามาหรือมือที่3ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็น ชู้รักอย่างเดียวอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนสนิทพิษสหายอะไรนี้ก็ได้นะคะมันอาจจะทำให้พวกความรักของคุณมันจะทำให้คนสองคนทั้งคู่เนี่ยมันมีการ ขัดแย้งกันมันมีปัญหาต่อกันมันมี สิ่งเล้าโลมที่ทำให้พวกคุณเนี่ยไม่เข้าใจกันนะทำให้คุณอาจจะ มีการขัดแย้งกันมีปัญหาต่อกันนะคะสร้างความร้าวฉานให้พวกคุณทั้งคู่ได้ด้วยก็ได้ด้วยนะคะ ทีนี้ The Chariot เนี่ยคุณอาจจะคบหากับ ผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีตำแหน่งมีหน้าที่มีการมีงานหลักแหล่งนะคะเป็น ผู้ชายที่ผู้หญิงที่ ไปไปกลับๆอย่างนี้ก็ได้นะคะอาจจะสัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้งหรือมีเวลาที่จะสะดวกมาหากันวันไหนช่วงไหนก็มีการนัดแนะกันอาจจะไปไปมาๆกลับๆกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะหมอเห็นว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีประคองคนสองคนในเวลาเดียวกันก็ได้นะคะชาวราศีเมษ อาจจะเป็นคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เป็นรักที่บริสุทธิ์รักที่ถูกต้องแล้วอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นรักที่ไม่ชัดเจนรักที่คุณปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าให้ความชัดเจนยังไม่ได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือ reading ที่หมออ่านได้นะคะชาวราศีเมษนะอันทีนี้หมอจะมาดูคนรักของคุณบ้างนะคะ คนรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะขอความรู้สึกของคนรักของคุณคนที่คุณคิดคนที่มีประเด็นด้วยคนที่มี คุณเนี่ย คนรักที่ชาวราศีเมษให้ ความรักให้ความคิดถึงแล้วก็มีประเด็นด้วยเนี่ยค่ะขอทราบตัวตนของคนคนนั้นของคุณหน่อยนะคะความรู้สึกของคนนั้นของคุณด้วยหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นความรักที่มีประเด็นเท่านั้นนะคะถ้าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะจ๊ะ อันนี้หมอจะมาอ่าน reading ให้กับคนที่มีประเด็นคนที่มีปัญหากับความรักความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะชาวราศีเมษคะ ขอดูตัวตนคนรักชาวราศีเมษ3ใบค่ะครูบาอาจารย์คะ Justice Queen of Pentacles Knight of Pentacles โอเค ขอขยายไพ่ของกระดอนออกมาเลยเอาเลยนะคะ อันนี้เป็น Six of Pentacles 6 เหรียญนะคะขอขยายไพ่ของ Justice ค่ะ Justice คืออะไรคะครูบาอาจารย์ Justice Justice ออกมาบอกอะไรเอ่ย The Hermit โอเค คนรักของคุณค่ะชาวราศีเมษคือเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีบุญมีบารมีมีตำแหน่งมีหน้าที่เป็นคนสวยคนหล่อเป็นคนที่มีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เขามี passion กับคุณมีความรักให้กับคุณนะคะแต่ตอนนี้หมอเห็นเขาว่าเขากำลังจะตัดสินใจแล้วเขากำลังที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนแล้วค่ะ เขามีความเชื่อมั่นเขาอยากจะหาความยุติธรรมให้กับตัวเอง ตอนนี้เขาดูอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนอยู่แบบ สวยๆสดๆรวยๆของเขาไปแล้วนะคล้ายๆกับว่าเขาห่างจากตัวคุณไปแล้วหรือเปล่าคะ เขาเป็นถ้าอีกในแง่หนึ่งหมอจะมองเป็นสองกรณีเขาอาจจะเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่ม่ายเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่อยู่ใน สดๆของเขาอะเขาอาจจะห่างไกลกับแฟนของเขาอาจจะเลิกล้างห่างไกลกับแฟนเขามาแล้วเขาจะอาจอยู่สดๆไปแล้วนะคะหรือจะอยู่ กับแฟนคนละที่ของเขาไปแล้วแล้วเขามาเจอคุณนะเขามาเจอคุณแล้วทีนี้เขาก็ยัง มอง ความรักครั้งนี้ดูเหมือนว่า Six of Pentacles 6เหรียญเนี่ย มันยังมีความช่วยเหลือซึ่งเงินเงินทองทองกันอยู่คุณอาจจะไปช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองเขาหรือเขาอาจจะมาเปย์เงินเปย์ทองช่วยเหลือเงินกับคุณก็ได้นะอันนี้มองได้2กรณีก็คือไพ่อาจสลับพลังงานกันได้นะคะ อาจสลับพลังงานกันได้ให้คุณไปสลับพลังงานกันเองนะจ๊ะ หมอเห็นว่าไพ่ของ Justice มันเป็นไพ่ของ ขยาย clarify มาเป็นไพ่ The Hermit คือตอนนี้เขาอยากจะปล่อยวางแล้วค่ะเขาทำใจปล่อยวางเขานิ่งๆเงียบๆแล้วเขาอาจจะออกห่างจากคุณแล้วหรือว่าเขาอยากจะ ทำใจให้มัน อยู่ในความถูกต้องแล้วเขาอยากจะตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วค่ะคืออยากจะหาความยุติธรรมให้กับตัวเองแล้ว คือตอนนี้เขานิ่งกับคุณแล้วใช่หรือเปล่าเขานิ่งเขาเงียบแล้วเขาทำใจเขาปล่อยวางเขาอยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องแล้วนะคะบางคนอาจที่จะให้ความชัดเจนต่อเขาไม่ได้นะเขาก็เลยอยากที่จะหาความยุติธรรมให้กับตัวเองนะเขาเป็นคนที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มี passion มีตำแหน่งมีบารมีสูงให้การยอมรับที่ดีกับคนในหมู่มวลทั้ง ทุกคนเลยนะคะตอนนี้นะ หมอเห็นพลังงานเขาเป็นคนดีนะเขาเป็นคนดีเขามีบุญญาบารมีดีเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือแล้วก็เขาจะ เอาตัวรอดได้นะครับเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้ชายที่เก่งนะเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่คือ reading ที่หมออ่านได้นะคะชาวราศีเมษอยากจะเจาะลึกเข้าไปแบบนี้อีกเจาะลึกเข้าไปกว่านี้ก็แนะนำให้เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับหมออ้อยได้เลยนะคะ POK 2355ปรากฏที่หน้าจอแล้ว POK 2355นะคะเป็น ID Line หมออ้อยเองเพิ่มเพื่อนเข้ามาทักแชทเข้ามาก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีเมษคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีเมษได้ดูต่อเนื่องแบบนี้ได้เรื่อยๆจะไม่พลาดในการอัดคลิปของหมออ้อยแบบนี้ได้เรื่อยๆนะคะก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยได้สร้างคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณได้อัปเกรดแบบนี้ได้ต่อเนื่องเลยนะคะชาวราศีเมษคะสำหรับวันนี้ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษเดือนกันยายน 2564 ก็ขอลาไปแล้วสวัสดีจ้า บ๊ายบาย